สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พอดีวันนี้เคลียร์มาทางนาปุ่มค่ะ นาปุ่มเขาสามร้อยยอดนะคะ เขาสามร้อยยอดก็อยู่ตรงนู้นนู่นนู่นไกลๆนู่นเลย พอดีผ่านมาเห็นต้นมะแว้งค่ะ มะแว้งเครือนะคะ ขึ้นอยู่ริมถนนค่ะ นี่ค่ะ เคลียร์ก็เลยจอดเก็บ มะแว้งเครือนะคะ นี่ค่ะ เคลียร์จะเก็บเอาไปกินกับป่นหรือว่าแจ่วหรือว่าน้ำพริกนะคะ นี่ค่ะมะแว้งเครือ ดอกเขา นี่ค่ะ เคลียร์จะเก็บ อยู่ริมถนนเลยนะคะ นี่ ริมถนนเลย มาเก็บกันเลยนะคะ นี่นะคะ ดอกของเขา สีม่วงสวยเลยค่ะ เถาก็จะมีหนาม หนามคมมาก พอดีเคลียร์เห็นดอกม่วงๆก็เลยลงมาดู อ้าว มีลูกด้วยก็เลยเก็บเลย นี่ผลของเขา ผลของเขาก็เหมือนมะเขือทั่วไป เหมือนมะเขือเปราะหรือว่ามะเขือขื่นทั่วไปอะค่ะ แต่ว่าแต่ลูกเขาเล็ก ลูกจิ๋วมาก จะเกิดเป็นช่อๆ เกิดเป็นช่ออย่างนี้ค่ะ เวลาเก็บก็ต้องระวังเพราะว่าหนามเขาคมมากเลย นี่ค่ะ มะแว้งเครือ มันมีมะแว้งอีกชนิดหนึ่ง มันเป็นต้นแต่ว่าไม่มีหนามนะคะ อันนั้นก็มีแต่ว่ามันยังไม่โตเดี๋ยว วันหลังเคลียร์ก็จะถ่ายให้ดู อันนี้เป็นมะแว้งเครือ ดอกเขาสวยมาก ดอกสีม่วงสวยมาก นี่ดูผลของเขาสิ เป็นช่อเลย มันจะขึ้นตามทุ่งนาค่ะ นี่ ขึ้นอยู่ริมถนน พอดีเคลียร์เห็นดอกเขาม่วงๆก็เลยลงมาดู เคลียร์ก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆดูได้ดูกันนะคะ นี่ค่ะมะแว้งเครือค่ะ กินกับป่น กินกับ ลาบกับก้อยก็ได้หมดค่ะ อร่อยค่ะ รสชาติเขาก็ขมๆ ขมแต่ชุ่มคอค่ะ คนที่ไอนะคะ ไอมีเสมหะเนี่ย ไอแบบคันคออ่ะ เนี่ย เจ้ามะแว้งเนี่ยดีเลยแหละ กินแล้วเขาไปช่วย แก้อาการไอ นี่คือดอกของเขา เดี๋ยวพาเพื่อนๆได้ดูกัน มาเก็บมะแว้งกัน นี่นะคะมะแว้งเครือค่ะ เดี๋ยวจะเก็บเอาไปกินกับน้ำพริก หรือกินกับแจ่วก็ได้นะคะ แจ่วป่นกินได้หมดค่ะ อันนี้ดอกเขานะคะสีม่วงนี่ นี่นะคะดอกเขา ค่ะ ดอกสีม่วง นี่นะคะ นี่ค่ะลูกสุกนี่เอาไว้ปลูกได้นะคะไว้เพาะได้ นี่ ลูกเขาจะเป็นช่อเลย นี่ค่ะ นี่นะคะมาดูกันใกล้ๆเลยนะคะ นี่ มีหนามค่ะมีหนามแล้วดอกเขาจะสีม่วง นี่ เก็บออกมาเป็นช่อเลย นี่ไงคะ นี่จะอยู่เป็นช่อเลยนะคะ ค่ะ ใกล้ๆเลยนะคะ นี่มีหนามค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะเก็บไปกินกับ ป่น กินกับน้ำพริก มะแว้งจะมีรสชาติขมๆเลยนะคะ มีรสชาติขมค่ะ เคียจะกินให้ดูค่ะ นี่ ขมจะชุ่มคอ ละลายเสมหะได้เนี่ย ขมมาก จะชุ่มคอค่ะ ถ้าเวลาเราระคายคออ่ะกินหายเลยแหละ อันนี้ลูกสีแดงลูกสีแดงเอาไว้เพาะได้ เอาไว้เพาะขยายพันธุ์ได้ค่ะ ดอกเขาสวยมาก นี่ค่ะ เก็บได้ครึ่งกระจาดค่ะ จะเอาไปกินกับป่น นี่ เก็บมาได้ครึ่งกระจาดนะคะ นี่ค่ะ อยู่ริมถนนริมทางนู่นนะเคยเห็น เนี่ยค่ะ นี่เขาสามระยอด เขาสามระยอดนะคะ นี่ก็คือลูกมะแว้งเครือค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เคียก็เก็บมะแว้งเครือมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งกริ๊งให้เคียด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ร้อนมาก เหงื่อแตกเลย นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ร้อน